โคกสะอาดนะ <laughs> ต้มยำปลาบึกเขามีปลาพอดี ต้มยำปลาบึก ผัดกะเพรา หมู หมูกรอบหมูสับ ไข่เจียวหลานนะ ไม่ได้สั่งมาพร้อมนะนี่ไข่เจียวหลานเจียว
มากินวะ
หลานก็เจียวไข่ให้กินได้
ต้มมาม่าได้
ต่อไปก็ให้กินนั่นแหละ มันก็ได้ <laughs> อยากกินอะไรไม่ต้องหรอกเจียวไข่ให้กิน
แก่แล้ว แก่แล้ว
<laughs>
แก่แล้วโดน
ไม่โดนนะ
โผกับปลาแม่จะโดนตรงไหนล่ะ
ป้อมไปกับพระก็ขอแกงมาถุงข้าวมาถุงก็จบแล้ว ดูรสชาติต้องเติมเค็มเติมอะไรไหม แต่ว่าแกส่วนใหญ่ก็รสชาติมันก็จะได้อยู่แล้วแหละ
เยอะหน่อยหนึ่งก็ดี
นั่นน่ะ70 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกัน
อุ้ยเค็มจนขนาดนี้แล้วยังจะ
ปากแกก็เค็มมันกินเค็มอยู่แล้วโอ้
เค็ม
เค็มไม่ต้องใส่ เดี๋ยวกินกันไม่ได้
ลองชิมดูป้อมโอ้ ก็ให้เติม
ไม่ลงไม่ เป็นไงรสชาติ อันนี้ก็น่าจะนั่นแล้วแหละ เป็นไง ได้อยู่ คงไม่จืดหรอกมั้ง
ไม่จะรู้
อาม่าเอาใส่อะไรพริกอะไรกันนะ
น้ำพริกปลาผงด้วย
แล้วมันจะกินต้มยำยังไงใส่น้ำพริกปลาผง
กินไข่
โอ้ นั่นแหละเดี๋ยวจะได้กินทุกมื้อ
<laughs> ปากมันบอกว่าหิวข้าว แต่มันไม่ยอมลงมา
ได้มันต้องแต่มันก็มาเองหรอก